เออคือตอนนี้เราอยู่ในรถอากงอีกแล้ว แปลว่า นี่ข้างหลังนะคะ ก็คือว่าวันก่อนนั้นนะ ที่เราแบบไปซื้อต้นไม้จากรังสิตมาสองรอบคลองสิบห้าแล้วก็ไปปลูกแล้ว ปรากฏว่าน้องพิมก็เรียกน้องพิมมาดูว่าเออสวยไหมชอบไหมน้องพิมก็แบบอ้าวแม่ไหนบอกหนูว่าตรงเนี้ยจะปลูกดอกไม้ไงทำไมมันเขียวไปหมดเลยเพราะว่าโอ้โหที่ปลูกไปมันก็เป็นต้นสนทั้งนั้นเลยละปาเขาไปติดใจสนไงมีสนหอมสนแผงสนหอมอะไรนะ
สนบอล
สนนู่นบอลสนอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอ่ะสนเลื้อยแล้วมันก็เขียวไปหมดจริงๆ
สนเลื้อย
ทีเนี้ยน้องปาก็เลยบอกเออจริงด้วยบอกไว้ว่าจะเป็นดอกไม้ วันนี้ก็เลยแบบว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวไปซื้อดอกไม้มาเพิ่ม วันนี้เราก็ไปที่บางใหญ่นะ หลักๆก็มันมีแถวบางใหญ่มันมีหลายตลาด เราไปตลาดบุญยง ตลาดวัดพระเงินใช่ไหมไม่ได้ถ่ายคลิปนะ เออแล้วก็ ไปขนต้นไม้มา เออ ก็เต็มนะ ตอนแรกนึกว่าเออ น่าจะหลวมๆแค่ไม้ดอกนิดหน่อย แต่ทำไมมันเต็มรถไม่รู้อัดแน่นเนี่ย ตอนนี้ก็มาทับอาม่าอีกแล้วเนี่ย ดูดิ <laughs> ทำอาม่าแบนเลย อ่ะ
ไม้ดอกล้วนๆคราวนี้
ไม้ดอกล้วนๆเออดูซิน้องพิมจะถูกใจไหมแล้วมีสีม่วงเยอะด้วยดูเนี่ย
คราวนี้จะถูกใจไหมแคมุน
มีสีม่วงเพียบเลย เดี๋ยวพอไปถึงเดี๋ยวจะไปขนก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูข้างบนว่ามีต้นอะไรบ้างค่ะ
เดี๋ยวพาจิ๋วไป
อ่ะ นี่อาม่านั่งมาตรงนี้ ต้นไม้อยู่นี่ ดอกเพียบนะคะ แล้วก็ ข้างหลัง ไม้ดอกนานาพันธุ์จะมีบางต้นซื้อมาต้นหนึ่งเอามาแขวนหน้าบ้านด้วยนะย่ากว้าก
ราคาเป็นไงแคมุน
ราคาก็แพงกว่ารังสิตบางอย่างบางอย่างแพงกว่ามากเลย
บางอย่างแพงกว่าเกินเท่าตัว
แพงกว่าเกินเท่าตัวแต่บางอย่างใกล้เคียงแล้วแต่ที่สำคัญคือบางอย่างที่รังสิตไม่มีใช่ไหม
หลายอย่างเลยนะ
หลายอย่างที่รังสิตไม่มีค่ะ อ่ะขนไปเดี๋ยวจะพาไปดูทีละอย่างนะคะ ขนขึ้นมาแล้วนะคะ บวกกับของเมื่อวานลิงลาย นี่นี่ อาม่า ตอนนี้เราจะทำการอะไรคะหรือต้นที่ได้ลงไปแล้วนะคะก็คือไอ้ต้นเนี้ยสนออสเตรเลียใช่ไหม
อืม
เราได้ทำการปลูกไปแล้วแต่ว่าเนื่องด้วยกระบะเนี้ยมันเขียวขจีไปหมด <laughs> ด้วยต้นสน
น้องพิมพ์ไม่ถูก
นี่สนจริงๆนะสนกาบาเลียสนออสเตรเลียสนแผงสนบอนหอมสนหอมเต็มไปหมดแล้วมันเขียวน้องพิมพ์บอกว่าดอกอยู่ไหนใช่ไหมก็เลยเดี๋ยวจะย้ายไอ้พวกนี้ไปไว้ตรงอื่น อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพันกันเดินกันเนี่ยอะไรไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาบอกว่านี่ต้นอะไรบ้างบลูฮาวายต้นละห้าสิบกระถางละห้าสิบ อันนี้พุทธ พุทธอะไรบอกสิพุทธพิชยาเหรอ ราคาเท่าไหร่ร้อยยี่สิบเหรอ ลืมแล้วว่า
ร้อยหนึ่งประมาณร้อย
ร้อยหนึ่งมั้งอันนี้เข็มอินเดีย เข็มอินเดียเนี่ยกระถางละร้อยยี่สิบใช่ป่ะ
อืม
เอ่อ กระถางหนึ่งเขาใส่ให้สองสีเลยดูสิ ซึ่งเราก็ไม่มั่นใจนะว่ามันจะรอดไหม เพราะพี่อู๋บอกตอนเด็กๆพี่อู๋เคยปลูกแล้วตายตลอด อันนี้ไข่ดาว เดซี่ไข่ดาว จำราคาไม่ได้แล้วอะ แล้วก็อันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ สีม่วงเนี่ย
ตรงนี้ให้แม่
ชื่อ
โอ้ตรงนี้ให้แม่
โห ชื่อฝรั่งอ่ะ จำยากนะ จำชื่อไม่ได้ <laughs> นี่ อันนี้ก็เข็ม เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้ชื่อ American Beauty อ่า อันนี้ชื่ออะไรเอื้องไผ่ อันนี้นะคะ เอื้องไผ่นะ อันนี้ชื่อ Forget Me Not ไต้หวัน ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่หรอก เขาก็เรียกว่า Forget Me Not แต่จริงๆเขาบอกมันไม่ใช่ Forget Me Not อันนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้ลืมแล้ว ไม่ค่อยได้เรื่องอะไรลืมตลอดอ่ะ อันนี้แก้วแคะจิ๋ว แคะมาก นี่ก็ American Beauty แล้วก็มีหลิวขาว แล้วก็อันนี้ โอ้โห ลืมชื่ออีกแล้ว ขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็พยับหมอก แล้วก็อันนี้เขาบอกว่ามันคือชมพู่ออสเตรเลีย พี่อู๋บอกว่าเหมือนตะขบเหรอ
เหมือนตะขบใช่
เนาะ จริงๆแล้วเขาเอาตะขบมาหลอกเราป่ะ
ไม่ไม่ใช่ตะขบ
<laughs> ตะขบไม่ใช่แบบนี้
มันไม่ใช่แบบนี้
อ่า โอเค
เดี๋ยวรอป้าแม่บอก
คือตอนนี้นะคะ ก็พี่อู๋เขาก็ทำการจัดเรียงต้นไม้ว่า เออ ตรงนี้จะไว้ดอกม่วง ตรงนี้ดอกชมพู แล้วก็ไอ้ตรงใต้ต้นมะขามเทศด่างเนี่ย จะเป็นพวกใต้ติ่งฝรั่ง มิกสีขาวชมพูม่วง แล้วก็วางลงวางวางให้อาม่าไปปลูก ซึ่งเมื่อมีความงุนงงมากเลยว่า <laughs> จะปลูกยังไง เพราะว่ามันแน่นไปหมดเลย อาม่าก็จะต้องแทรกตัวเข้าไปในป่าอย่างนั้นนะคะ
ป้าป้า แม่ว่าขอให้นะ อันยาวๆมาสักอันมาบัง
ตอนนี้นะคะ มันอาจจะกระจกมัวๆนิดนึง เพราะว่าแม่เข้ามาอยู่ในห้องแอร์ <laughs> ร้อน หนี หนีมาพักพิงแอร์นะคะ ชั่วคราวอยู่ห้องแอร์ เพราะว่าจะเป็นลมแล้ว มันไม่มีแดดก็จริง แต่มันไม่มีลมพัดอ่ะ ป๊าป๊าทำอะไรไม่รู้ ฮะ อ่า อ่า <laughs> โอเค เดี๋ยวจะต้องออกไปช่วยเขาก่อนนะคะ อาม่าเป็นยังไง <laughs> หน้ามืดแล้วยัง
มันไม่น่ามืดอะแต่ว่ามันปวดหลัง
เออ
เอาไว้น่ะขั้วขั้วอันกลางอะ
ต่อหยาบพ่นมาพ่น ตอนนี้อาม่าขุดดินไม่ไหวนะคะ ให้พี่อู๋ไปขุด แต่ว่าแคบมาก พี่อู๋ก็ตัวใหญ่ <laughs> มุดเข้าไปลำบากมาก
ฮะโยนมาเลย โยนมาเลยไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว โยนได้ หรืออย่าโยนมาไกลมากเพราะเดี๋ยวตรงนั้นต้องเอาดินกบไง
น้องพีมาดูสวนหน้าห้องหนูกันค่ะ
คะ โอ้ไม่เอาค่ะ มันมีแต่สีเขียวสีเขียวอยากได้ดอกไม้บ้างค่ะ อาจารย์เมื่อวานยังเป็นสีเขียวอยู่เลยทำไมวันนี้มีดอกเต็มแล้วขนาดนี้อะคะ
เป็นไง ก็เมื่อวานที่ปลูกแล้วหนูก็บอกว่าแม่ไหนบอกว่าหน้าห้องหนูจะเป็นดอกไม้แล้วทำไมมันเขียวเพราะว่าอยู่ดีๆปาเขาไปชอบสนไงแล้วบอกป้า
น่าสิคะ อ๋อนี่หน้าห้องหน
เนี่ยเธอสัญญากับลูกไวู้ว่าจะดอกไม้แล้วทำไมเธอเป็นเขียวป้าบอกเออนั่นน่ะสิเมื่อวานป้าก็เลยพาแม่ไปซื้อที่
อืม
นี่เลยร้านดอกไม้นะคะร้านต้นไม้ที่แบบร้านเนี้ยขายแต่ดอกดอกดอกแล้วก็เลือกมาเนี่ยดอกมีทั้งดอกม่วงดอกชมพูดอกขาวดอกชมพูอ่อนดอกเหลือง
เยอะมากเลยค่ะ
เยอะไปหมดเลย
เยอะกว่าร้านขายดอกไม้อีกนะคะเนี่ยมันแน่นมากเลยค่ะ
แล้วแม่ก็บอกในคือขนมาเต็มรถแล้วก็บอกปลาเออมันมันดอกเยอะไปไหมเยอะไปไหม
อันนี้ดอกพอใจยัง
นี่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 
พอใจแล้วค่ะ
ดูตรงนั้นซะก่อนต้อยติ่งฝรั่งน่ะมีทั้งม่วงสูงม่วงต่ำขาวเห็นว่า
อืม นั่นสิคะ
นี่คือต้อยติ่งฝรั่งเต็มนู่นนี่อาม่าทำการปลูกให้เลยนะ
จริงเหรอคะ
เออปลูกกันจนดึกดื่นเลยนะแล้วเช้ามืดอาม่าก็มาปลูกต่ออีก
อ่าถูกใจยัง
ถูกใจมากเลยค่ะนี่อุ้ยมีดอกข้างหลังอีกต่างหาก
มีแบบที่ยังไม่ได้ลงด้วย
มี เออมีสีชมพูม่วงชมพู
นี่มีแบบที่ยังหาที่ลงไม่ได้จริงๆมีจริงๆมีแต่ยังลงตอนนี้ไม่ได้
นั่นสิคะ ยังไม่ได้ลง
โอเคค่ะงั้นก็ถือว่าถูกใจนะ
สรุปว่าถูกใจมากค่ะ
เป็นสวนดอกไม้ที่น่ารักโอเคค่ะอ่ะประสบความสำเร็จอ่ะบ๊ายบา
ใช่ค่ะ บ๊ายบาย
ย